ไทยใหญ่ ม้ง ปะโอ แล้วก็กะเหรี่ยงค่ะ
หมู่บ้านห้วยมะเขือส้มนะครับนะ
ส่วนข้างหน้าจะเป็นไร่ชาค่ะ
โอ้ยมันน่ารักมากเลยนะดูดิ
เป็นลูกครึ่งไทยใหญ่กับม้งค่ะ
น้องโควิดนะนึกว่าแมวนะสวัสดีกับช่อง beerทริปความสุขอยู่รอบตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่หมู่บ้านปะโอนะครับนะ แล้วก็มาทักทายครัวคุณนกเอี้ยง ทักทายน้องยุ้ยทักทายพี่ชายนะครับ สวัสดีครับ
ไม่สูงค่ะ
ไมซุงค่าตอนนี้เราอยู่โซนไหนของจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับเนี่ย
อยู่ที่หมู่บ้านห้วยมะเขือส้มค่ะ ก่อนถึงปางอุ๋งสักสองกิโลค่ะ
อ๋อทางไปปางอุ๋งนั่นเอง
ค่ะ
ก่อนถึงปางอุ๋งสองกิโลเท่านั้น แต่ว่าวันนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านชาวปะโอเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งคุณพี่ทำโฮมสเตย์ใช่ไหมครับอ๋อเป็นโฮมสเตย์ของชนเผ่าเลยเนาะ
เป็นไร่
อ๋อเป็นไร่เหรออ๋อเป็นไร่เลยนะ
เป็นไร่ค่ะ ไร่ชื่ออะไรนะคะ ไร่ชื่อ
ไร่อะไรครับ
ไร่นิธิสุนทรครับ
อ๋อ ไร่นิธิสุนทรค่ะ
อ๋อได้ได้ได้ ก็เดี๋ยวเราต้องเดินเท้าไปดูบรรยากาศก่อนเนาะเพราะว่าคุณพี่บอกว่าทางมันชันนะ
ค่ะ ค่ะ
ครับได้ได้
ไม่ไม่ดีช่วงฝนตกมันลื่น
อ๋อได้เลยได้เลยเดี๋ยวลองเดินดูนิดนึงแล้วกันนะครับเนาะอ๋อนี่เสียงเขาแห่แล้วครับเนี่ย
เขาเตรียมเตรียมงาน
เตรียมงาน
เย็นนี้เย็นนี้ประมาณสักทุ่มหนึ่งครับอาจจะมีแห่โคมไฟ
โอ้
เหรอ
โคมไฟโอ้
น้องยุ้ยต้องมานะพรีเซนเตอร์นะ
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวเอาอาจจะมาแวะชมบรรยากาศหน่อยเนาะ
ได้เลยค่ะ ค่ะ
ได้เลยครับขอบคุณมากครับป้าเดี๋ยวไปดูไปเดินดูไร่กันไปครับ
จริงรถตรงนี้ค่ะ
โอ้จริงๆด้วยครับพี่ชายบอกว่าลื่นก็คือลื่นจริงครับเมื่อกี้ล้อปัดเลย น้องยุ้ยบอกว่าที่นี่มีสี่ชนเผ่าเหรอครับ
ค่ะ
อ่ามีชนเผ่าอะไรบ้างครับ
มีไทยใหญ่ ม้ง ปะโอ แล้วก็กะเหรี่ยงค่ะ
อ๋อจ้ะครับ บ้านนี้เราก็ผ่านไปผ่านมาไม่ได้แวะเลยนะ รอบนี้ขอมาสัมผัสบรรยากาศนะครับโอ้โห แต่รู้เลยว่าลื่นจริงครับดูเห็นไหม
แต่รถยนต์ไปได้พี่เพีย
ครับ โอ้ลื่นจริงลื่นจริง สาวๆเดินดีนะครับ โอ้โห อ่ะ โอ้วิวหมู่บ้านสวยครับข้างหน้านู่นนะครับ แต่ว่าทางชันนะเห็นไหมครับ
ทานแต่ดินนั่น
หมู่บ้านห้วยมะเขือส้มนะครับนะ หนูยุ้ยไหวไหมเนี่ย อ่ะ สาวไตร่างเล็กแต่หัวใจยิ่งใหญ่ ยังอยู่กับเรานะป่า โอ้ใช้ได้เลยเนี่ย โอ้โห หอบใช้ได้ครับอ่ะ ไปทีมหอบละ มีจุดประทัดด้วย
เดี๋ยวเย็นนี้เราจะไปแจมปอยเขานะคะ
ครับ ไปเลยดีกว่า ปกตินี่อ่าเขาก็รับแขกเรื่อยๆใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไร่ของพี่ชายนี่เพิ่งจะเปิดเองนะคะ
เพิ่งเปิดเอง
เปิดได้ประมาณ เพิ่งจะมาสร้างได้ประมาณสองปีนี้ค่ะ
สองปีนี่เอง
ค่ะ
โอ้ไม่นานเหมือนกันนะครับ
เพิ่งจะผันตัวมาทำ
โอ้
ตรงนู้นเป็นคอกแพะค่ะ
มีคอกแพะด้วย
ค่ะ
อ๋อไปดูหน่อย
มีแพะตัวน้อยๆ
ครับ เสียงเราก็จะหอบนิดนึงนะ <laughs> ครับ
แล้วก็ขวามือก็จะเป็นไร่ชาค่ะ
อืม
ฝั่งอย่างน้อยจะเป็นไร่ชาปลูกไม้ยืนต้น
จ้ะ โอ้โห ก็พากันมาพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะโอ้วิวสวยนะเนี่ย
ข้างล่างเป็นอ่างเก็บน้ำค่ะอ่างเก็บน้ำจะมีสองที่นะคะ
ครับ
มีที่ปางอุ๋งกับที่นี่ค่ะ
ครับ
อ่างเก็บน้ำหนึ่ง
อ่างเก็บน้ำอยู่ซ้ายมือฝั่งขวาเป็นไร่ชาใช่ไหม
ค่ะ ส่วนข้างล่างจะเป็นไร่ชาค่ะ
ครับ
ไร่ชาต้นชาอยู่ด้านโน้นค่ะ
นู่นนะครับเห็นไหม ครับโอ้ลมโกกเย็นนะเนี่ย อากาศเย็นครับข้างบนนี่ครับ แล้วเราที่เราจะพักนี่อยู่ตรงไหนครับ
ที่เราพักจะเป็นหลังนู่นค่ะ หลังเล็กๆเป็นโฮมสเตย์เล็กๆ
อืมจ้ะ
นี่ค่ะ
นี่ห้วยมะเขือส้ม ตำบลหมอกจำแป่อำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับ ความสุขลอยอยู่ในอากาศโอ้โหนี่ความสุข อยู่ลอยในอากาศโอ้ เป็นสโลแกนที่ประทับใจเลยเนี่ย โอ้โห ครับบรรยากาศดีครับพี่
สวยมากเลยค่ะ
<laughs> ครับ
ดินแข็งอยู่ค่ะ
ดูโควิดไหลไง
โอ้นี่เหรอโฮมสเตย์ครับ
ค่ะ
ครับ
วันนี้พี่ก็จะได้นอนตรงนี้นะคะ
สวยสวยครับ สวยมาก อือหือเห็นไหม น่ารักมากเลยอะโฮมสเตย์อะ
เดี๋ยวคืนนี้
ค่ำคืนนี้เราจะนอนกันที่นี่ใช่ไหมครับ
ใช
ค่ะ
่
แล้วหมูกระทะเรากินกันตรงไหนเอ่ย
หน้าบ้านเลย
นี่ก็ได้อะไรก็ได้ค่ะ
ได้หมดเนาะ
ตรงนู้นก็ได้พี่ยาเนาะ
โอ้โหนี่รับลมเย็นๆแล้วก็ข้างหน้านู้นเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับ
สวยจังเลยค่ะ
ครับ
เปิดมากี่ปีแล้วคะ
ยังไม่เปิดสักปีครับ
ฮ่า
เพิ่งจะเริ่ม
เพิ่งเริ่มทำนะ
เราเป็นเจ้าแรกหรือเปล่า
มามาอะไรก็
ครับ
มา
สองปีได้เนาะมาสร้างเนาะ
เพิ่งมาสร้างแต่ยังไม่ได้เปิดเป็นทางการครับ
โอ้ใครอยากตามรอย
อ๋อ
beerทริป ต้องฝากเบอร์ไว้นะคะ
ครับ
มีเบอร์ไหมคะ
มีครับผม
ครับ
ศูนย์แปดหกครับศูนย์ศูนย์สามแปดห้าหนึ่งแปดครับ
พี่อะไรคะ
สุนทรครับ
สุนทรชื่อที่พักชื่อ
อ่าพี่สุนทร
ไร่นี้ที่สุนทร
ไร่นิธิสุนทรครับ
พี่เบียร์ประทับใจเนาะ
ครับขอ
มีกี่หลังคะ
นี่มีสองครับเพิ่งเริ่ม
ขอเปิดดูได้ไหมครับ
ได้ได้ครับ
ได้เนาะ
อ่ะ
ยังไม่มีเลย
ยุ้ยยุ้ย
เนี่ยแบบนี้กันหน่อยพี่
ไม่มีครับ
อ๋อโล่งๆอยู่ไม่เป็นไร
ยัง ยังโล่งๆอยู่นะคะ
อ๋อไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
เข้าไปดูได้ครับคือ
พี่เปิดพี่เปิดไปดูได้เลย
อ่ะ
เดี๋ยวเราค่อยเอาที่พักเอาที่นอนลงมาไว้
นะ
อือหือเห็นไหมห้องโอ้โหกระทัดรัดมากเลยครับ อ่ะ ก็ค่ำคืนนี้เราจะมานอนกันที่นี่นะครับ
น่ารักเนาะ
ครับ ก็มาเสพบรรยากาศกันไปเรื่อยๆ
ยังไม่มีใครมานอนครับหลัง
โอ้ มาเปิดเลยนะพี่เบียร์วันเนี้ย
ครับ
บรรยากาศดีสุด
น้อง น้ากำลังเตรียมของจะลงไปขายผักเขาจะ กำลังเลี้ยงหลานอยู่เดี๋ยวจะตามมาค่ะ
ๆนานไหมคะ
คงไม่นานนะคะเดี๋ยวจะโทรตาม
โอ้ยวิวนี้สวยมากเลยเนาะ
ค่ะ
ครับ อืม
ลมแบบเย็นสบายมากค่ะพี่
ครับ นี่
อันนี้เป็นอ่างเก็บน้ำห้วยมะเขือส้มนะคะ
อ่างเก็บน้ำห้วยมะเขือส้ม ครับ
ค่ะ
นี่วิวก็จะเป็นบรรยากาศแบบนี้นะครับ ที่ สูดอากาศบริสุทธิ์เต็มปอดเลยนะ ลมพัดเย็นสบายจริงๆครับ อืม ครับ โอ้โซนนี้เขาเลี้ยงแพะใช่ไหมน้องยุ้ย
ค่ะ
อ่ะเดินไปชมหน่อยปะ
ค่ะ
ครับ นี่
แพ้น้อย
โอ้แพะน่ารักมาก
ๆแน่
เพิ่งเกิดใช่ไหมครับ
ค่ะเพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่ค่ะ
เราไปดูหน่อยปะอันนี้ก็ยังเด็กอยู่นะยังเล็กอยู่นะเนี่ยไอ้โตแล้ว
ค่ะ
โอ้โห
<laughs> มองมอง โอ้ยพี่ดูนั่นไงมีสองตัว
อ๋อไปดูหน่อยไปดูหน่อยครับ โอ้ยมันน่ารักมากเลยนะดูดิ
เฮ้ยน่ารัก นี่ค่ะพี่เฮ้ย มันมัน
อ๋อเพิ่งเกิดอ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วอ๋อ เพิ่งเกิดเมื่อกี้นี่เองครับ
ไอ้มันตุ๊กตาเลยค่ะ
อ๋อ โอ้โหน่ารักมากเลย
อืม
วันนี้เองใช่ไหมครับพี่
เมื่อกี้เนี่ยครับ
เมื่อกี้นี่เองนะอืม
ครับ
อันนั้นมันเกิดวันเหรอพี่
นี่ฟุกมากเลยที่เรามาเจอน้องแพะเกิดใหม่ครับเห็นไหม
วันที่สามสิบวันที่เก้าแปด
อันนั้นเกิดวันที่สามสิบกับวันที่แปดค่ะอยู่อีกสองตัว
ยี่แปด
อ๋อ
ยี่แปด
ยี่สิบ
อ๋อนี่นี่
เฮ้ย
โอ้ยน่ารักมากเลยอ่ะ โอ้
มันเกิดทีเดียวสองตัวเลยนะคะเนี่ย
ไอไอฝั่งนู้นกี่วันแล้วครับ
อันนี้สองวันมั้ง
สองวันแล้ว
ครับ
โอ้
วันนี้ห้าวัน
ครับ โอ้ นี่ครับเราก็เพิ่งเจอน้องแพะเพิ่งเกิดใหม่เลยเห็นไหมน่ารักมาก ดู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  เอ๊ะ ตัวเล็กเลยอ่ะ อืม มันเชื่องกับคนมากเลยนะพี่เนาะ
ครับ
ครับเห็นไหม
ชินแล้ว
อืม
อยากกินนมแล้วเนี่ย
อ่ะกินนมแล้วกินนมแล้ว อ่ะไอตัวนี้ก็กี่วันอันนี้กี่เดือนครับเนี่ย
อันนี้เกิดเมื่อกรกฎาคมครับ
กรกฎาครับโอ้
ครับ
กินนมก่อนกินนมก่อน โอ้สองตัวนี้สบายใจแล้วเนี่ย อ๋อนี่คือก้อนเกลือแร่เอาให้สารอาหารกับแพะนะครับอืม
ครับ ครับ
โอ้เพิ่งเคยเห็นนะเนี่ย
ถ้าวัวถ้าควายเขาก็ใช้เหมือนกัน
ใช้เหมือนกันก้อนเกลือแร่เหมือนกันอ๋อวัวควายก็ใช้แบบเดียวกันครับนี่
ครับ ครับ
แพะก็สุขภาพแข็งแรงนะเห็นไหมครับ โอ้โห
แต่ระวังนะ
เฮ้ย
มันกัดนะ
เอาเหรอ
ที่มันเล่นกัดเท้าอยู่
น่ารักมากเลยอ่ะเหมียว อืมตาสีฟ้า ครับ ครับหลังจากที่เราชมบรรยากาศเราก็มีนางเอกมาเสริมทัพอีกคนหนึ่งครับโอ้โหใครเอ่ย ไม่สูงค่าหรือเปล่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่อน้องอะไรครับเนี่ย
ชื่อน้องลีค่ะ
น้องลีเป็นคนที่บ้านห้วยมะเขือส้ม
ค่ะ ต้นผสมใช่ค่ะ
เป็นเป็นคนอะไรครับเนี่ย
เป็นเผ่าม้งค่ะ
เผ่าม้ง
ค่ะ เป็นลูกครึ่งไทยใหญ่กับม้งค่ะ
ลึกครึ่งไทยใหญ่กับม้งโอ้แต่ภาษาที่ใช้นั่นคือภาษา
ไทยใหญ่ค่ะเพราะว่าอยู่แถวไทยใหญ่มากกว่า
ไทยใหญ่ อ๋องั้นพี่ก็ทักทายเป็นใหม่สูงค่านะ
ค่ะ
จ้ะโอ้โหชุดที่ใส่นี่ชุดอะไรครับเนี่ย
เป็นชุดม้งค่ะ
ชุดม้งโอ้โหงามมากเลยครับนี่สาวท้องถิ่นมานำเที่ยวนะเมื่อกี้เราก็ชมบรรยากาศไปพอสมควรละ
สวยมากเลยอะ
เดี๋ยวจะให้น้องพาไปดูแพะหน่อยได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
เอานมไปป้อน
เอานม
อ๋อจ้ะ
นมเด็กไปป้อนนมแพะเกิดใหม่นะ
ได้เลย
เมื่อกี้ไปที่ไปดูมาแล้วนี่
ครับ
แล้วไปดูใครมานะเสื้อแดงน่ะ
อ่ามามาเข้ามากล้องหน่อยใครเนี่ยนางเอกคนหนึ่ง
แปลงร่างแล
แปลง้ร่างมาแล้วโอ้โหไม่ซูง
ว
ไม่ซุงค่ะ
ค่านี่ โอ้โหน้องยุ้ยก็ใส่ชุดไตนะครับนะเห็นไหม
ค่ะ
ครับ
พร้อมค่ะ
พร้อมเนาะเมื่อกี้หลังกล้องเราแอบไปดูแพะมาพอสมควรละแต่ว่ารอบนี้จะให้น้องไปป้อนนะแพะนมแพะสักนิดนึงเพราะว่าเพิ่งเกิดวันนี้เลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ ก็งั้นก็ไปเลยดีกว่าเนาะครับ กับบรรยากาศสวยงามในวันนี้ครับอื
ลมแบบ
ครับ นี่นางเอกใหม่ของเรานะนางเอกป้ายแดงเลยน้องก็เป็นคนท้องถิ่นนะ
สวยมาก
กับชุดม้งก็สวยมากเลยนะครับเห็นไหม
นี่กะเหรี่ยงนะคะ
สวย
คุณเอียงอะไรเนี่ยครึ่งท่อนใช่ไหม
กะเหรี่ยงครึ่งท่อน
เฮ้ย
ม้งแล้วก็ไทยใหญ่สามชาติพันธุ์เลยนะวันเนี้ย
อ่าได้เลยครับป่ะเดี๋ยวเราไป
ไปดูให้การให้นมลูก
ไปดูน้อง
อารมณ์
แพะของเราดีกว่านะครับ ปกติน้องลีขึ้นมาเที่ยวข้างบนนี่บ่อยไหมครับเนี่ย
มาบ่อยค่ะ เพราะว่าเป็นญาติๆกันก็ขึ้นมาเที่ยวตอนเช้าอากาศดีค่ะ
มาบ่อยนะ อ๋อเป็น เป็นญาติๆของเจ้าของอยู่แล้ว
ค่ะ
กับพี่อะไรนะพี่ลืมชื่อไปละ
พี่สุนทรค่ะ
อ่าพี่สุนทรใช่ใช่ใช่เออ ก็ พอดีน้องลีอ่ะ เรียนที่ต่างประเทศด้วยเรียนที่ประเทศอะไรครับเนี่ย
ค่ะ เรียนจีนค่ะ
เรียนที่ประเทศจีนแต่ว่าพอดีอ่า มีอะไรนะเหตุการณ์ใช่ไหม
ค่ะ
นิดนึงก็เลยได้มาอยู่บ้าน
ค่ะพักอยู่บ้าน
<laughs> ครับ อ่ะขอเข้ากล้องกับสาวงามหน่อยนะน้องลีของเราครับนางเอกป้ายแดง สาวลูกครึ่งนะครับนะครับโอ้โหแล้วก็สาวไทยใหญ่ หัวใจแกร่ง สาวร่างเล็กหัวใจแกร่ง <laughs> ครับ
สาวคนเก่งนะเนี่ย
ครับนะ โอ้โห
พี่เบียร์ดูวิวตรงนู้นดิ
โอ้
ถ่ายกับสามสาวตรงนี้หน่อย
นี่นะไปดูหน่อยไปดูหน่อยไปดูตรงนี้หน่อยป่ะครับ
โอ้โห
ครับ
ต้นสนหรือเปล่าคะ
ต้นสนค่ะ
โอ
แถวนี้จะเป็นป่าสนค่ะก็
้
ครับ
ขึ้น อากาศหนาว
สวยมาก อันนี้ยังไม่หน้าหนาวนะ
คิดว่าตอนกลางคืนอากาศน่าจะเย็นแน่นอนครับ
มา
อ่าน้องยุ้ยโชว์หน่อย
น้องยุ้ยบอกว่าจะชิมก่อนใช่ไหม
ครับ
ค่ะ เดี๋ยวกวนนมบูด
อ๋อไป
ค่ะ
ที่เราก็แวะไปชมแป๊บหนึ่งนะน้องแพะของเรานะ
จะเอา จะเอานมไหมลูก
ค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปป้อนนมให้น้องเขาป่ะครับ โอ้โห
น้องแพะ
ครับ ค่ำคืนนี้น้องยังไม่ไปไหนนะ
โอ้ย ใช
มื้อนี้จะอยู่ที่โฮมสเตย์กับเราด้วย
่ ค่ะ
ครับ ขอชี้แจงก่อนนะว่าโฮมสเตย์แห่งนี้ใกล้จะเปิดแล้วนะ
ใช่แล้ว
เร็วๆนี้นะครับพอดีเรา
กลางเดือน
เรามาบุกก่อน
ค่ะ เจ้าแรกนะ
<laughs> เจ้าแรกมาบุกก่อนมาลอง
รุ่นบุกเบิก
มันมัน
ไฟก่อนครับ
ค่ะเราเป็นรุ่นบุกเบิก
ครับ ก็รู้สึกว่าประทับใจแล้วก็รู้สึกว่าบรรยากาศดี
สุดๆ
อากาศบริสุทธิ์ ลมเย็น นะ
มีลานกางเต็นท์เยอะเลยนะ
ใช่ใช่
กว้างมาก
คิดว่าช่วงหน้าหนาวนี้คงน่าจะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่น่าจะน่าจับตามองแห่งอีกที่หนึ่งนะ
ใช่ค่ะ นี่เจ้าของมาแล้ว <laughs> เตรียมรับแขกดีๆนะคะ
อ่าครับ ครับ
ฤดูหนาวนี่จุดกางเต็นท์แบบ
ไปไปดู น้องแพะอีกรอบหนึ่ง
มุมนี้สวยมากเลย ไปค่ะ
เมื่อกี้เราไม่ได้เอานมให้น้องเขาแล้วเอานมให้น้องเขาหน่อยป่ะอ่ะ
มากับน้องยุ้ยรอบนึงละ
อ่ามา
น้องยุ้ย
ครับ
อ่ะ
โอ้โหมา
โอ้น่ารักเหมือนลูกหมาเลย
อ่ะโอ้ยยังไม่เห็นนะผมเห็นแล้วเมื่อกี้นี่ครับนี่น่ารักมากเห็นไหม เดี๋ยวเอาป้อนนมให้ลูกแพะก่อนเห็นไหม กินไหม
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 น้องยุ้ย
ไม่เป็นหรอก
ไม่เป็น
ต้องวางตัวต้องตัวนี้ครับ
ตัวไหนอ๋อตัวนั้น
อ๋ออ๋อต้องโตมาอีกหน่อยนึงอ่ะ
อ๋อ ตอนนั้นมันยังเล็กอยู
ต้องฝึกต้องฝึก
ปก่ติอ่าป้อนนมแพะเป็นไหมครับ
ลองดู
ป้อนได้ค่ะ
ป้อนได้อยู่นะโอ้ครับ โอ้โห
วันนอกเนาะ
นี่นี่ตรงนี้
จ้า
แอบกินหน่อยกินหน่อย
กินน้ำไหมคะ
ขอนมหนูหน่อยอ่ะ อ๋ออย่างนี้เลย
อ๋อ
อ่ะอ๋อนี่ไงนี่ไงไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เอ๊ะ ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้โหใจเย็นใจเย็นค่อยๆกิน
ดูพี่
อ๋อตัวนี้
เอายกโกนตัวนี้
อ๋อ
ดูดเป
นะยกโกนขึ้น
ตัว็นี้ดูดเป็น
น
ยกโกน
กลัวโอ้ยน้องสมาธิ
ยกโกนขึ้นยกโกนกดขึ้นเออ
อ๋อ
ใจเย็นๆส
อ๋อินี่ไหม
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
อือหือน่ารักน่าชังมากเลยอ่ะ
โอ้โหแบบ
อ้วนท้วนสมบูรณ์
พุงโตมากขี้ปุ๋มใหญ่
ครับอืม
ต้องต้องไปลดพุงนะเนี่ย
แต่แพะนี่แปลกนะเกิดมาครั้งแรกตัวเท่าแมวเลยอะ <laughs> ตัวเท่าแมวแบบแมวโตเต็มวัยอ่ะ
ค่ะ
เป็นเป็นสัตว์ที่สปีชีส์ที่แปลกมากนะครับอ่ะเดี๋ยวให้น้องลีมาป้อนให้หน่อยป้อนให้
อ๋อ ลองลอง
มาสิ
น้องเขาหน่อย โอ้แต่ละตัวนี่มีชื่อไหมครับเนี่ย
อะไรอะไร
มีครับ
มีเหรอไอตัวนี้ชื่ออะไรครับ
ชื่อโควิดครับตัวนี้
ฮะ
ระวังนะครับ
มาแล้ว
<laughs> ไอตัวนี้ชื่อโควิดน้องโควิดนะ
อันนี้โคโรนา
ตัวไหนอันนี้อันนี้โคโรนาอ่ะโคโรนารอแป๊บนึงนะ
โคโรนา
โอ้โหอ่ะ
เดี๋ยวก่อน
ครับ
กินไหนเลยตัวน้อยกินแน่นอนน่ะ
จะหมด
ครับ
อืมกินกินด้วย
น้องโควิดกินแบบเมามันมากเลยอ่ะไม่ไม่แบ่งตัวอื่นกินเลยเลยเนี่ย
อุ้มไหมอุ้มได้ปะแม่มันหวง
เออ
แม่นหัวไหมคะอะไรเนาะ
ได้ไหมได้ไหม
อะไรเนี่ย
เออ
อ่ะ
ได้ไหมระวังนะยุ้ยระวังนะ
ยุ้ยกลัว ยุ้ยจะอุ้ม
อ๋ออุ้มได้ด้วยโอ้น่ารักมากเลยไหม นี่ยุ้ย
โอ้ยแม่
<laughs> ก็โชว์หน่อยโชว์หน่อยโอ้โห
น่ารักมากเลยนะคะ
น่ารักมากเลยอ่ะขอขอโอ้ย อ๋อ
อะไรเต็มสมเลย
อ๋อ เอาลูกมา
<laughs> เฮ้ยทำไมมันน่ารักอย่างเงี้ยโอ้ย
เนอะขาวขาวสะอาดมากเลย
ครับ ชอบมากเลยอ่ะ <laughs> ครับ
อ่ะ อุ้ยยังไม่กินดูด
โอ้ แบ่งแบ่งให้โคโรนาบ้างไหม
โคโรนา
โคโรนากินไหม
ดูได้เป็น
ดูไม่เป็น
อ๋อโคโรนาดูไม่เป็นดูได้ตัวเดียว
ตัวนี้เออสบายเลยกินแต่คนเดียว
โอ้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 ดูนี้เลยนะ
โอ้
โอ้ท่ายาก
น้องหันมา
ธรรมดาลงไม่จำต้องท่ายาก
อยากค่ะอยาก
เออเห็นเต็มตัว
หามาก ครับเนี่ย โอ้
เป็นอะไรนะ
โอ้โควิดมันมากเลย
โอ้หนาวอ่ะ
ครับ
ตัวสีน้ำตาลแล้วไม่มัน
ซื้อไข่กับน้องไหม
ครับได้ได้
ยังอยาก
ครับดูหลักฐานคาตานะคือกินจุกับเพื่อนได้ไหม
อันนี้ผมมีโล่งๆ พวกเบี้ยมันมันจะเป็น
นะคะ
ดูดูพุงครับ
กล้วยกล้วยพวก
ตัวนี้ตัวสีน้ำ
โอ้โ
ต้น
ชา
ห
ต้นอะไรคะ
ครับ
อันนี้เป็นต้นธรรมชาติต้นไม้ป่านะครับ
อ๋อ
ครับ โควิดกินเก่งครับนะ
หญ้าเนาะ ทำไมสีทำไมเหมือนกันคะที่อย่าง
โอ้อันนี้เหรอครับอันนี้งาครับ
โอ้เดี๋ยวไปดูหน่อย
งา
งานม่อม
ครับ
ขี้ม่อน
งานคิมมอม
เดี๋ยวไปดู
พี่เข้าไปหาข้างในก็ได้นะคะเย็น
เดี๋ยวไปดูพี่เบียร์
ครับเมื่อกี้เมื่อกี้นี่ดูมาแป๊บนึงนะอ่ะตัวนี้มาใหม่ละอ่ะหรือเปล่าครับ
นี่ช่วยตั้งชื่อได้ไหมครับ
ตัวนี้มาใหม่
ฮะ
สองตัวพอดีเนี่ยเพิ่งเกิดเพิ่งเกิด
ช่วยตั้งชื่อ
ชื่อ beerทริปไหม
ชื่อ beerทริปไหม
เฮ้ย ไม่ใช่
มีตัวผู้กับตัวเมียตัวขาวๆคือตัวเมีย
ครับเมื่อกี้เราเจอกันแล้วนะมาหาอี
ตัวสีน้ำตาล
พี่เขาให้ช่วยตั้งชื่อ
กรอบนึง เนาะสองตัวนี้ชื่ออะไรดีเนี่ย
เอี้ยงกับเบียร์
เฮ้ย
มันน่ารักอยู่นะคะเลย
ต้องเอาชื่อแบบอ่าเป็นชื่อแบบพื้นบ้านอะถึงจะขลังครับ
ชื่ออะไรดีเนาะเดี๋ยวค่อยคิด
คิดไม่ออกนะเดี๋ยวเดี๋ยวค่ำคืนนี้เดี๋ยวขอไปคิดก่อนครับ
เดี๋ยวถ่ายให้พี่
โอ้เนี่ยก็เป็นบรรยากาศสัมผัสนะน้องแพะของเราได้กินนมละได้กินนมตัวเดียวนู่น
หนึ่งสองสาม
อ่ะคุณเองอุ้มละ
หนึ่งสองสาม
ขนนุ่มเนาะ
ขนมมาค่ะ
ครับ อืม
ไม่เหม็นนะ
ไม่เหม็นครับเพราะน้องเขาน่ารักน่าชังมากเลยนะ
อืมน้องยุ้ย
สีมันก็สวยแบบตามันสวยมาก
นี่เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดนี่ครับดูนี่
เออโอ้โห เนี่ยนึกว่าแมวเนี่ย โอ้กินอิ่มแล้วโควิด พุงโตกับเพื่อนเลย
ตัวนั้นไม่ง่วงใหญ่เลยเอ้ย
อันนี้กี่ปีนะปีเดียว
อันนี้ยังไม่ถึงปีครับสองสามเดือนนี่ครับ
ยังไม่ถึงปี สองสามเดือนเอง
ครับ
พอแล้วโควิดนั่นนั่นโควิดโควิด
โอ้โห โอ้
<laughs> โควิดอ่ะ อืมซนมากเลยตัวนี้ อืม โควิดโอ้ดูพุงดูพุงดูพุงดิ เห็นไหมครับ
ชื่ออะไรดีน้องยุ้ยเดี๋ยวค่อยคิดเนาะกินหมูกระทะอันค่อยคิดนะ
ครับ ครับเดี๋ยวค่อยคิดค่ำคืนนี้นะครับอ่ะ
โอ้ยฉี่
อืม
ที่
มีหลายตัวเลยอ่ะ
ที่ผมใหญ่มาก
ครับอ่ะ
ตัวนั้นไม่นอนอย่างเดียวเลย
อืมหนูกินนมก่อน เฮ้ย ยังไงล่ะ อืมโอ้โห <laughs> น่ารักครับ
ตัวนี้ก็กินนมใหญ่เลยเอ้ยกินนมแล้ว
ถ้าแขกมาก็มาเล่นเอานมมาป้อนได้เนาะ
ครับ นี่สถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของพวกเราครับ
ดิบดิบเลยนะ
ครับ
ที่ใหม่จริง
อ่ะเป็นไงครับประทับใจไหม
ประทับใจมากเลยค่ะ น่ารักมากเลยน้องชอบลูกแพะ
ครับ เนาะ ครับ
มันมันเหมือนเป็นลูกหมาน้อยเลย
มันเหมือนหมาน้อยเหมือนแมวผสมกันเนาะบอกไม่ถูกครับ ก็มีความน่ารักนะแล้วก็เดี๋ยวจะพาพี่ไปดูอะไรต่อครับเนี่ย
ไปดู
ดูต้นงานี่หน่อย
ต้นงาค่ะ
ครับไปเลยครับไป
งาขี้ม่อนแล้วก็มีชาให้เก็บด้วยนะ
อ๋อครับปลูกหลายอย่างกันนะ
ค่ะ
อ๋อชากับ
เนี่ยครับ นี่
ป้าเขาปลูก
เนี่ย อันเดียวกันไหม
ชาไว้
เนี่ยชา
ยอดชาชิเมโจได
นี่ต้นงาเนาะ
ต้นงาอ๋อเห็นไหม
ต้นงา
ได้กี่เม็ดเนาะ
ครับ
ยังค่ะมันยังต้นเล็กอยู่งาขี้ม่อนภาษาไทยใหญ่เรียกว่างามน
อันนี้คือเพิ่งปลูกเนาะ ปลูกไว้กี่เดือนแล้วมั้งเนี่ย
ไม่
โอ้
ค่ะ หลาย
แน่ใจ
ถาม
เดือน
ค่ะ
เจ้าของน่ะ
แล้วเหมือนกัน
ปลูกได้กี่เดือน
อ๋อหลายเดือน
ไม่ใช่เอ้ยประมาณสักสามเดือนนะครับ
สามเดือนแล้วอ๋อ
สามเดือนขนาดนี้น้องอยู่กับสาวดู
เดือนหน้าก็จะเริ่มเก็บเกี่ยว เริ่มเริ่มออกดอกแล้ว
สีมันตัดกับเสื้อมากเลยอ่ะ
ตอนนี้เจ้าของบอกว่าปลูกได้สามเดือนแล้วเดือนหน้าเริ่มเก็บเกี่ยวได้แล้วครับโอ้
มีข้าวด้วยนะข้าวนี่ของใครคะ
เนี่ยของเนี่ยคนในบ้านเนี่ยครับ
โอ้
อ๋อครับ โอ้สวยมากเลยสี
สีมัน
สีชุดแบบตัดกับอ่า
ตัด
ต้นงามอ่ะสวยมากเลยอ่ะดูเห็นไหม อืม
ไอ้เขาไปทำไอ้กิมจิได้
อืม
ครับ
กิมจิ
อ๋องา
ครับ
เขาใช้ใบอ่อนเหรอคะ
คีมอน
เนี่ยไปประมาณนี้ครับ
เนี่ย
ใบอ่อนสามารถเอาไปทำกิมจิได้เหรอครับ
นี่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 
ครับครับกิมจิ
อ๋อ
ดองอ่ะกิมจิดองอ่ะ
ครับ
นี่นี่นี่อ๋อ
โอ้ไม่รู้นะนี่
ความรู้ใหม่เลยเนี่ย
คือเขาเคยมาสั่งซื้อผมผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
โล
ใบเกือบบาทนะครับแพงกันนะ
ฮะ
อืมใบเกือบบานเลย
ปลูกขายดีกว่า
งั้นปลูกไปเรื่อยดีกว่าเนาะครับนี่ทุกอย่างมีมูลค่าเนี่ย
ใช่ค่ะ
ครับ
ตัดตัดใบขายโอ้
แล้วที่บ้านน้องลีเอ่อทำอะไรเป็นอาชีพครับ พ่อแม่
เป็นเกษตรทำกะหล่ำปลีค่ะ
ทำกะหล่ำปลีคุณพ่อกับคุณแม่ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นหน้ากะหล่ำปลีหรือเปล่า
ช่วงนี้ไม่ใช่ค่ะ ช่วงนี้เป็นทำนาข้าวค่ะ
โอ้
นาข้าวข้าวไร่เนี่ยเหรอครับ
เป็นข้าวนา
ข้าวนาเลยโอ
ค่ะ
พรุ่งนี้ถ้ามีโอกาสเราไปดูเนาะ
้
ได้
ข้าวนา
ได้ไหม
ค่ะ
ที่อยู่ที่บ้านนาปะแปกอะค่ะ ที่ติดกับร้านกาแฟที่เราจะ
สวยๆนะ
ค่ะ
อืมจ้าจ้าเดี๋ยวว่างๆอาจจะขออนุญาตไปดู
ไปไปดูได้นะคะแล้วก็พาเราเที่ยวนาป่าแปก
นาของน้องลีหน่อยเนาะครับโอ้
ค่ะ
จ้ะก็ได้มาสัมผัสอากาศยามเย็นที่เอ่อแห่งนี้นะครับเนาะ
ค่ะ
บ้านห้วยมะเขือส้มนะก็มีอะไรให้น่าค้นหานะครับเห็นไหมโอ้บรรยากาศดีมากเลย
เก็บชาดีกว่าไปไหมนะ
ป่ะมีอะไรอีกไหมอ่ะตามไปตามไปตามสาวๆไป ครับ
งาม
นี่ครับสถานที่ที่เราจะนอนในค่ำคืนนี้นะครับ
สองหลังนี่นะคะ
ครับ วันนี้สองสาวนอนได้ไหมครับเนี่ย
นอนได้ค่ะสบายมาก
นอนได้แล้วเนาะ ครับเราต้องถามเราว่านอนได้ไหม
ได้มีไฟด้วยนะ
ได้อ่า ครับ
เราไปดูตรงนี้หน่อยให้สาวอยู่ตรงจุด
ครับ
ชมวิวตรงนั้นหน่อยปะ
ก็เป็นทริปพักผ่อนบ้างอะไรบ้างนะหลังจากที่เรา adventure กันมายาวนานนะทริปนี้ซีรีส์นี้ค่อนข้างจะโหดนะทริปนี้ก็ขอเอาความสวยงามมาฝากเพื่อนๆนะครับนะกับโฮมสเตย์ที่ใกล้จะได้อ่า
ใช่
เปิดอย่างเป็นทางการแล้วนะครับคลิปนี้ปล่อยไปน่าจะเปิดแล้วแหละเนาะ
ใช่แล้ว
ครับอ่ะ
ดู
นี่
นั่งถ่ายรูปตรงนี้แล้วนะจ๊ะแบบนี้เลย
ครับ อ่ะสาวๆครับ
นู่นไปดูวิวตรงนู้นเลยค่ะ
นี่ ตรงนี้เราก็มาดูเมื่อกี้นี้ก็สวยงาม แล้วก็ขอเก็บบรรยากาศ
พาน้องใส่ชุดมาค่ะ
ครับ เพราะว่าชุดสวยจริงๆ ขอเก็บภาพความประทับใจให้เพื่อนได้รับชมครับเห็นไหม โอ้โห สาวไตสอง หนึ่งสาวไตและอีกหนึ่งสาวลูกครึ่งเนาะ ครับ อ่า ไหนๆก็ไหนๆแล้วขอทักน้องลีเป็นภาษาจีนได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
อ่า สอนพี่สักประโยคนึงได้ไหม
อ่า เป็นแนะนำตัวเองแล้วกันนะคะ
อ่า ได้ครับ
อ่า 你好我叫ลี อย่างเงี้ยค่ะ
แปลว่า เอ่อ
สวัสดีค่ะ ฉันชื่อลี อย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อจ้ะ
ลีก็แปลว่าชื่อก็เปลี่ยน
จ้ะถ้าถ้าสมมุติว่า
จากลี
อ่า มา มาเที่ยวที่บ้านห้วยส้ม มีอะไรให้น่าสนใจอย่างเงี้ย
ห้วย
ได้ไหม
ได้ค่ะ
ครับ
อ่า 在这里ห้วยมะเขือส้ม很好游泳
อ๋อ แปลว่าเชิญมา เชิญชวนมาเที่ยวที่บ้านห้วยมะเขือส้มนี้
ใช่ ใช่
อืม จ้ะ ประมาณว่า เอ่อ ประมาณว่าถ้าน่ารักเนี่ย สวยน่ารักเนี่ย
อ่า 很可爱ค่ะ 可爱แปลว่าน่ารัก
เคออ้ายเคออ้าย
可爱ค่ะ
น้องลีเคออ้ายค่ะ
<laughs>
<laughs>
谢谢谢谢谢谢
เสียเสียแปลว่า
ขอบคุณอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อเสียเสียแปลว่าขอบคุณ โอ้โห นี่ว่างๆนี่ขอให้น้องลีมาสอนภาษาจีนให้พี่ได้ไหมเนี่ย โอ้โหจ้ะ
ได้ค่ะ
ได้เลยจ้ะ ครับ ยังไม่ไปไหนน้องอยู่กับพี่ก่อนนะ
ได้
ครับ โอ้โห